คุณผู้ชมคะเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นในหลายจุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 6 เมษายนต่อเนื่องมาจนถึง 7 เมษายนเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุทั้งลอบวางระเบิดทั้งลอบเผาสายไฟฟ้าเผายางรถยนต์แล้วก็โปรยตะปูเรือใบนะคะซึ่งทางปัตตานีนี่หนักที่สุดถึง 11 จุดถึงขั้นไฟฟ้าดับทั้งเมืองเลยค่ะลงพื้นที่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไล่เรียงกันทีละจังหวัดนะคะเพราะว่าคนร้ายไม่ทราบจำนวนค่ะก่อเหตุในระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยทั้งลอบวางระเบิดเผาเสาไฟฟ้าเผายางรถยนต์โปรยตะปูเรือใบไปที่ปัตตานีกันก่อนคุณผู้ชมหลังเที่ยงคืนปัตตานีมีระเบิดดังติดต่อกัน10 กว่าลูกค่ะพื้นที่เกิดเหตุก็หลายอำเภอนะคะทั้งที่อำเภอยะหริ่งอำเภอหนองจิกอำเภอโคกโพหลังจากที่สิ้นเสียงระเบิดค่ะก็ทำให้ไฟฟ้าดับทั้งเมืองคือเรียกว่าดับกันเกือบทุกอำเภอในปัตตานีค่ะสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ในความมืดและก็ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านต่างพากันปิดบ้านตัวเองนะคะเช่นเดียวกันเลยค่ะกับที่จังหวัดนราธิวาสรวมไปถึงยะลาอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอจะนะอำเภอเทพาที่จังหวัดสงขลาด้วยเหตุการณ์คล้ายๆกันค่ะคนร้ายนั้นก่อเหตุพร้อมกันทุกจังหวัดค่ะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะคะพบว่าจำนวนเหตุความไม่สงบปัตตานีหนักที่สุดค่ะถึง 11 จุดด้วยกันค่ะ
ครับส่วนที่นราธิวาสนะครับเกิด 8 จุดนะครับที่ยะลานะครับเกิด 4 จุด ส่วนอีก 3 อำเภอของสงขลานะครับอย่างที่รายงานไปนะครับคือที่สะบ้าย้อยจะนะและก็เทพาก็เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันนะครับคือมีการตั้งข้อสังเกตกันด้วยนะครับว่าการสร้างสถานการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้เองนะครับก็มีการทำประชามติ แต่คือถ้าไปดูเสียงส่วนใหญ่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับกับโหวตโนไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะฮะ
ค่ะส่วนฝั่งของรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะคะพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณก็ให้สัมภาษณ์ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะว่าที่ผ่านมามีข่าวแจ้งเตือนว่าจะมีการก่อเหตุแต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลงมือในช่วงนี้
เหมือนที่กรณีที่ราชดำเนิน ก็รู้อยู่แล้วนะ
ขอเวลาตรวจสอบให้ชัดเจนซะก่อน
มันเป็นการกระทำที่
ทำเพราะอะไรหรือว่าไปเกี่ยวข้องกับการประกาศใช้รัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการหรือเปล่าหรือจะเป็นการแสดงศักยภาพ
ปี 50กับปี 53 นะครับที่เรา วิธีการนะ วิธีการคนเราไม่รู้
ของผู้นำ BRN คนใหม่
ก็
ก็คือนายดุลเลาะแวมานอเพราะว่าแม้จะมีภาพวงจรปิดจับหน้าผู้ก่อเหตุได้แต่ว่ายังไม่มั่นใจรายละเอียดค่ะ
แต่ว่า เราก็มีการ ตรวจสอบ ดำเนินการ
ขณะนี้มีการสั่งการให้กอรมน.ภาค 4 ส่วนหน้ารวมไปถึงผู้บัญชาการเหล่าทัพช่วยกันตรวจสอบแล้วนะคะ
ก็ ต้องการดำเนินการอยู่อย่างใกล้ชิด
ใช่ครับก็ต้องไปตรวจสอบนะครับว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไรกันแน่นะครับคือผู้สื่อข่าวเองก็ถามต่อไปด้วยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ระเบิดที่ถนนราชดำเนินหรือเปล่านะครับพลเอกประวิตรบอกว่าตอนนี้คงต้องไปตรวจสอบรายละเอียดกันดู
แต่มันก็ยังไม่
ซึ่งเหตุระเบิดนะครับที่ราชดำเนินนั้นเหมือนกับเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองนะครับเมื่อช่วงปีพ.ศ. 2550 และ 2553 คือวิธีการนั้นเหมือนกันแต่ตนเองก็ยังไม่ทราบนะครับว่า
ค่ะ
ครับ
ใครเป็นคนลงมือนะครับตอนนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันครับ
ว่า เหมือนที่กรณีที่ราชดำเนินเนี่ย ไปดูก่อนนะครับแต่ว่า เหมือนที่กรณีที่ราชดำเนินเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะมันเป็นการกระทำที่ เหมือนกับปี50กับปี53นะครับที่เรา วิธีการนะวิธีการแต่คนนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นใครมั่งเราจะไปรู้แต่ว่าเราก็มีการที่จะตรวจสอบนะครับในการที่จะดำเนินการก็เขากำลังการดำเนินการอยู่อย่างใกล้ชิดอยู่ขณะนี้นะครับ
ทางท่านศรีวราบอกว่าได้ภาพคนร้ายจากกล้องวงจร
ได้ภาพแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับได้ภาพแต่ว่าเราก็ยังมันมีหลายภาพด้วยกันนะมีหลายภาพมีหลายคนนะครับแต่ต้องดูว่ามันเป็นใครบ้างก็คงจะต้องตรวจสอบกันไปนะครับ
นี่แหละค่ะ ช่วงนี้ก็เกิดระเบิดขึ้นในหลายจุดนะคะ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด แต่ว่าทางการก็บอกว่าอยู่ความระมัดระวังเรื่องของการรักษาความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ